โอ้ห้าสิบแรงสี่สิบแรงตอนนี้รถออกเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานนานะครับห,หรือว่าเป็นไล่มันนะครับนาปีนาปังตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับแล้วที่สำคัญมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ตัวนี้พบกับนะครับ L สามสองสนี่อันนี้บอดี้ใหม่โชกเชียวนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยอุปกรณ์ครบ3มชิ้นฟีดาวไปเลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปทำนานาปีนาปังนะครับผู้ผาไขายไอันนี้เหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นทำนาสามารถทำนะครับ เป็นไล่มันก็ได้เช่นเดียวกันไล่อ้อยมีไหมก็พอทําได้นะครับแต่ก็ไม่เยอะมากประมาณนะไม่เกิน10ไล่ประมาณนี้โอเคแล้วก็ทาําเฉพาะของตัวเองนะครับาสามารถไปรับจ้างได้ไหมก็ถือว่าก็เล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างนะครับผมดันเล็กๆ,ๆน้อยๆอ,อย่างนี้นะครับผมก็สามารถทําได้นะครับตัวนี้บอดี้หม่นะครับโอ้โห,โหบาะดูแล้วแม่ได้ต,ตัวเดียวกันกับตัว l c 028นนะครับแล้วก็ ได้บอร์ดตัวเดียวกันเลยพูดง่ายนะครับลรตารี่ตัวนี้ก็ใช้ตัวเดียวกันกับ40แรงนะครับเนี่ยแต่ว่าผานก็ใบเท่ากันแต่ว่าโครงผานจะต่างกันนะครับขนาดโครงผานจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่มีลูกค้าบางท่านนะครับผมเอายางไปเปลี่ยนนะครับผมเป็นขอบ16ใช้ตัวเดียวกันกับ40แบบนี้ก็มีนะครับผมก็เปลี่ยนกันได้แนะนํากันนะครับเครื่องแทบจะตัวเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมี40กับ32 นะครับตัวนี้ซีดาวเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับจัดสง่งทั่วประเทศนะครับรับรถไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะครับผมบัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนพามือคนได้ตัวไถนะครับผมผ่านไถผานดันแล้วก็โรตารี่ที่ฝันดินนะครับผมพร้อมถพร้อมปัน่นครบเซร็จเลยแบบมี้ซีดาวค่างวดเป็นไงนะครับวดย่อยเดือนละ2000ันสอ,น,สอน,นะครับพอถึงว่าปีจ่ายปีละ ไม่ถึงแสนะครับผมประมาณ99,000นานะครับผมอ่าก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับว่าจะเอาอุปรกรณ์อะไรนะครับโอเคนะครับผมถ้าว่าดูคลิปแล้วนะผมถูกใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้กับช่องสุดตาบรรลุงหน่อยนะครับก็มีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด,เด็ดแบบนี้ผู้ขายเขาจะมาอัปเดตให้กับลูกค้านะครับถ้าสนใจอยากจะออกรถสามารถมาดูรถได้ที่ คูปตาบันหนุ่งจังหวัดอุดรธานีเส้นผ่านไปคำชะโนดถ้าไม่สะดวกมากมั่นใจผู้พาแล้วจะจองผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับผม <S <S เป็นพวกก็ธรรมศาสตร์ติปัญญานะครับถ้าเป็นลายก็เซี่ยวผู้พาเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้0 6 1 0 1 8 0 3 5 4่งศูย์หูนาม่เซีผู้พายฝากความเมตตพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ถ้าว่าถูกใจก็นะครับผมฝากติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย